สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นเรื่องที่สี่แล้วนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยได้มาเรียนกับครูหน่อย เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ เรื่องคำคล้องจองและคำขวัญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักคำคล้องจองนะคะ ความหมายของคำคล้องจองคือคำที่ใช้สระเสียงเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน เมื่อเราทราบถึงความหมายของคำคล้องจองแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าประโยชน์ของคำคล้องจองเนี่ยใช้ทำอะไรนะคะ คำคล้องจองใช้ในการแต่งคำประพันธ์ต่างๆ และช่วยให้เกิดความไพเราะและจดจำได้ง่ายขึ้น เช่น คำคล้องจองมีตั้งแต่หนึ่งพยางค์ขึ้นไปถึงสามหรือสี่พยางค์ ดังนี้ หนึ่ง คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ เช่น มา คล้องจองกับคำว่า นา ตา ปา นักเรียนสังเกตนะคะ คำที่ครูยกตัวอย่างมาเป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ ซึ่งคำคล้องจองหนึ่งพยางค์คำนี้ไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นจะมีแต่สระอาที่เหมือนกัน ต่อมาคำที่สองนะคะ คำว่า แวว คล้องจองกับคำว่า แพรว แจ๋ว แถว นักเรียนสังเกตนะคะ คำคล้องจองในข้อที่สอง เป็นคำคล้องจองที่มีสระกับตัวสะกดเหมือนกัน คือมีสระแอ และแม่เกิลเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปคำที่สาม ดำ นะคะ คำว่าดำ คล้องจองกับคำว่า จำ ขำ ทำ นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าดำ จำ ขำ ทำ มีสระอำเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง คำคล้องจองสองพยางค์ พยางค์หลังของคำแรกจะสัมผัสกับพยางค์แรกของคำหลัง เช่น มดดำ ยำใหญ่ ไข่ปลา ยาแดง อ่านักเรียนสังเกตที่ตัวสีแดงที่ครูเน้นให้นะคะ คำว่าดำจะสัมผัสกับคำว่ายำ เพราะมีสระอำเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำว่าใหญ่สัมผัสกับคำว่าไข่ เพราะมีสระไอเหมือนกัน ต่อไปนะคะคำว่าปลาสัมผัสกับคำว่ายา เพราะมีสระอาเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สอง แกงส้ม ในบรรทัดที่สองเนี่ยจะมีทั้งสระและตัวสะกดนะคะ ซึ่งสระของคำว่าส้มคือสระโอนะคะ อยู่ในมาตราแม่กลม แกงส้มคล้องจองกับต้มยำนะคะ คำว่าส้มคล้องจองกับคำว่า เก่งมากค่ะ คำว่าส้มจะคล้องจองกับคำว่าต้มนะคะ เพราะมีสระโอและอยู่ในมาตราแม่กลมเหมือนกัน ต่อไป ต้มยำสัมผัสกับคำว่าล้ำค่านะคะ คำว่ายำสัมผัสกับคำว่าล้ำ เพราะมีสระอำเหมือนกันค่ะ ต่อไป ล้ำค่า คล้องจองกับคำว่าน่ากิน คำว่าค่าสัมผัสกับคำว่าน่า เพราะมีสระอาเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกแก้ว นักเรียนสังเกตที่คำว่าแก้วนะคะ คำว่าแก้วมีสระแอ อยู่ในมาตราแม่เกิล ลูกแก้ว คล้องจองกับคำว่า แวววับนะคะ แก้วกับแววคล้องจองกัน เพราะมีสระแอและอยู่ในมาตราแม่เกิลเหมือนกัน ต่อไปนะคะ แวววับ คล้องจองกับคำว่า จับตา คำว่าวับ คล้องจองกับคำว่า จับ เพราะมีสระอะและอยู่ในมาตราแม่กบเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อไป จับตา คล้องจองกับคำว่า กาดำนะคะ คำว่าตา คล้องจองกับคำว่ากา เพราะมีสระอาเหมือนกันนั่นเองค่ะ สาม คำคล้องจองสามพยางค์จะมีลักษณะการสัมผัสเช่นเดียวกับคำคล้องจองสองพยางค์ เช่น กาน้ำชา คล้องจองกับคำว่า นาฬิกา คำว่าชา คล้องจองกับคำว่านา เพราะมีสระอาเหมือนกันค่ะ ต่อไป คำว่า มารยาท คล้องจองกับคำว่า ชาตินิยม นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำว่าญาติ คล้องจองกับคำว่า เก่งมากค่ะ คำว่าญาติ คล้องจองกับคำว่าชาติ เพราะมีสระอา และอยู่ในมาตราแม่กดเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปนะคะ กลอุบาย คล้องจองกับขายสินค้า คำว่าบาย คล้องจองกับคำว่าขาย เพราะมีสระอา แม่เกยเหมือนกันค่ะ ต่อไป ค่านิยม คล้องจองกับคำว่า ลมทะเล คำว่ายม สัมผัสกับคำว่าลม เพราะมีสระโอ และอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันคือแม่กม คำคล้องจอง หรือคำสัมผัส ในบทกลอนจะมีการใช้คำให้คล้องจองกันระหว่างวรรคด้วย เช่น อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจ ให้นักเรียนสังเกตคำที่ครูโยงสัมผัสนะคะ จะมีคำว่าซาก คล้องจองกับคำว่า ปาก เพราะมีสระอา และมีตัวสะกดในมาตราแม่กบเหมือนกัน คำว่าหาย คล้องจองกับคำว่าคลาย และตาย เพราะมีสระอาและมีตัวสะกดแม่เกยเหมือนกันค่ะ ข้อสังเกต การเขียนคำคล้องจอง เราไม่นิยมใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกัน เพราะจะทำให้การอ่านออกเสียงซ้ำกัน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องคำคล้องจองแล้วนะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองทำว่านักเรียนเนี่ยเรียนไปแล้วเข้าใจหรือเปล่า คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือลักษณะของคำคล้องจอง นักเรียนดูตัวเลือกนะคะ หนึ่ง คำที่ประสมด้วยสระเดียวกัน สอง คำที่ประสมด้วยพยัญชนะเดียวกัน สาม คำที่ประสมด้วยสระและพยัญชนะเดียวกัน สี่ คำที่ประสมด้วยสระเดียวกัน และมีตัวสะกดในมาตราเดียวกัน ข้อไหนคือข้อที่ถูกต้องคะ อ่านักเรียนลองดูนะคะว่าถูกเหมือนที่คุณครูคิดไว้หรือเปล่า คำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้อที่ ข้อที่สี่ค่ะ เป็นคำที่ประสมด้วยสระเดียวกัน และมีตัวสะกดในมาตราเดียวกัน ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่สอง ดู หู ปู เป็นคำคล้องจองประเภทใด ตัวเลือกนะคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นคำคล้องจองพยางค์เดียว ข้อที่สอง เป็นคำคล้องจองสองพยางค์ ข้อที่สาม เป็นคำคล้องจองสามพยางค์ สี่ เป็นคำคล้องจองสี่พยางค์ นักเรียนลองออกเสียงนะลูก ดู ออกเสียงกี่พยางค์คะ หู ปู อ่า ได้คำตอบแล้วหรือยัง ตอบข้อ ข้อหนึ่งค่ะ เป็นคำคล้องจองพยางค์เดียวนะคะ ผ่านไปสองข้อแล้ว ใครถูกทั้งสองข้อบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่า น้ำใส ใจจริง เป็นคำคล้องจองประเภทใด ข้อที่หนึ่ง พยางค์เดียว ข้อที่สอง สองพยางค์ ข้อที่สาม สามพยางค์ ข้อที่สี่ สี่พยางค์ ตอบข้อไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ ตอบข้อที่สองค่ะ คือสองพยางค์นั่นเองนะคะ น้ำใส ออกเสียงสองพยางค์นะคะ ใจจริง คำว่าใสคล้องจองกับคำว่าใจ เพราะมีสระไอเหมือนกัน เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ยิ้มแย้ม จุดจุดจุด คล้องจองกับคำในข้อใด ข้อที่หนึ่งนะคะ ร่าเริง สอง เบิกบาน สาม แจ่มใส สี่ สดชื่น คำว่ายิ้มแย้ม คล้องจองกับคำว่า ตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ ยิ้มแย้มคล้องจองกับคำว่า แจ่มใสนะคะ คำว่าแย้มกับคำว่าแจ่มคล้องจองกัน เนื่องจากมีสระแอและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ขิงก็รา ข่าก็แรง เป็นคำคล้องจองประเภทใด ข้อที่หนึ่งพยางค์เดียว สอง สองพยางค์ สาม สามพยางค์ สี่ สี่พยางค์ ขิงก็รา นะคะ ข่าก็แรง กี่พยางค์คะเด็กๆ อ่า เก่งมากเลยค่ะ คำตอบที่ถูกคือข้อที่สามนะคะ คำว่าราคล้องจองกับคำว่าขานั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องคำคล้องจองจบไปแล้วนะคะ และได้ทำแบบฝึกหัดทบทวนไปแล้วเมื่อกี้ทำได้กันไหมคะ อ่า ใครที่ทำได้แล้วครูเชื่อว่าเรื่องต่อไปง่ายมากนะคะ เรื่องต่อจากคำคล้องจองเลยคือคำขวัญนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของคำขวัญก่อน คำขวัญเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ หรือเชิญชวนให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ หลักการเขียนคำขวัญต้องเป็นข้อความสั้นๆ อาจแบ่งวรรคและมีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน เพื่อให้จดจำได้ง่ายและมีความไพเราะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้รู้ความหมายของคำขวัญแล้ว เรามาดูตัวอย่างคำขวัญกันนะคะ คำขวัญที่หนึ่ง ประหยัดวันนี้ เป็นเศรษฐีวันหน้า คำว่านี้สัมผัสกับคำว่า ถี เพราะมีสระอีเหมือนกัน ต่อไปนะคะ คำขวัญที่สอง อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น คำว่าพิษ สัมผัสกับคำว่า วิทย์นั่นเองนะคะ เพราะคำว่าพิษและคำว่าวิทย์มีสระอิและอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันคือแม่กด ต่อไปคำขวัญที่สาม ขับรถถูกกฎ ช่วยลดอุบัติเหตุ คำว่ากฎ สัมผัสกับคำว่าลดนะคะ เพราะคำว่ากฎกับลดมีสระโอและอยู่ในมาตราแม่กฎเหมือนกัน ต่อไปคำขวัญที่สี่ ปลูกป่าคนละต้น ช่วยพ้นจากโลกร้อน อ่า นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำว่าต้นสัมผัสกับคำว่า เก่งมากเลยค่ะ คำว่าต้นสัมผัสกับคำว่าพ้นนะคะ เพราะมีสระโอและอยู่ในมาตราแม่กลเหมือนกันนั่นเอง นักเรียนสังเกตนะคะ สี่คำขวัญเนี้ยที่คุณครูยกตัวอย่างจะเป็นคำขวัญที่เชิญชวนให้ผู้อ่านเนี่ยปฏิบัติตามทั้งนั้นเลย เราเรียนเรื่องคำคล้องจองและคำขวัญเสร็จแล้ว มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องคำคล้องจองและคำขวัญเสร็จแล้วนะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วย คำชี้แจง ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์โยงเส้นจับคู่คำคล้องจอง และนำคำมาเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยบรรทัดแรกนะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองก่อนค่ะ เช่นคำว่ามาหานะคะ มาหาคล้องจองกับคำว่าดารานะคะ นักเรียนก็โยงเส้นจับคู่มาเลย ส่วนในตอนที่สองเนี่ยนะคะ เขาให้นักเรียนเลือกคำจากข้างบนมาเขียนเป็นคำขวัญหนึ่งคำขวัญ นักเรียนสามารถเลือกคำจากข้างบนคำไหนก็ได้นะคะ มาแต่งเป็นคำขวัญ ครูมีตัวอย่างคำขวัญให้นักเรียนดูด้วยค่ะ ตัวอย่างคำขวัญ คุณครูเนี่ยเลือกคำว่าไฟฟ้ามาจากในแบบฝึกข้างบนนะคะ และแต่งได้ว่า ปิดไฟฟ้าหลังเลิกใช้ ช่วยชาติไทยประหยัดพลังงาน นักเรียนสามารถเลือกคำไหนก็ได้นะคะ ในแบบฝึกด้านบนและเอาลงมาแต่งเป็นคำขวัญหนึ่งคำขวัญ นักเรียนลองฝึกแต่งคำขวัญกันดูนะคะสำหรับวันนี้เรื่องคำคล้องจองและคำขวัญก็จบแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ